ครับสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับเรื่องการชาร์จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับว่า มันมีหลักการยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ตอนนี้ผมชาร์จ Type 2ที่ โรงแรม The Botanic Service Room นะครับที่แถว เลียบคลองประปานะครับแถวแจ้งวัฒนะนะครับ ก็ อันดับแรกต้องอธิบายก่อนว่าที่ท่านเห็น2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคือเครื่องสำหรับควบคุมการ จ่ายไฟแล้วกันนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับมันก็จะรับไฟ ไม่ว่าจะเป็น3เฟสหรือเฟสเดียวเนี่ย เข้ามาทางนี้นะ เห็นสายนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเข้ามาปุ๊บมันจะทำการควบคุมนะครับว่าจะจ่ายที่เท่าไหร่นะครับ โดยออกไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่รถนะครับ ก็ ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัว charger ของรถละนะครับว่า มันจะ กินกี่กิโลวัตต์นะครับเช่นตัวนี้มันกินอยู่ที่1กิโลวัตต์ เครื่องมันก็จะจ่ายอยู่1กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็น MG นะครับอย่าง MG เนี่ย มันกินอยู่ที่7กิโลวัตต์นะครับตัวนี้ก็จะปล่อยอยู่ที่7กิโลวัตต์ ซึ่ง กระแสสูงสุด นะครับที่มันรับได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าระบบที่ติดตั้งเป็น3เฟสหรือเป็น เฟสเดียวนะครับ อย่างตัวเนี้ย เขาติดให้3เฟสก็คือ สามารถจ่ายได้สูงสุดถึง22นะครับ22 kW ซึ่งถ้าเกิด รถไฟฟ้าท่านรับ22 kW เนี่ย มันก็จะชาร์จได้นะครับคือปล่อยเต็มแต่ถ้าเกิด charger ที่อยู่บนรถเนี่ย รับ 1K ก็คือได้เท่านี้นะครับสูงสุด หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะชาร์จด้วยเครื่อง Wallbox หรือ EVSE แบบนี้มันจะเร็วไหม เร็วช้ามันขึ้นอยู่กับ charger บนรถนะครับไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้ ครับผม